สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Pokemon Animation นะครับ ทุกคนรู้จักการเดินทางข้ามเวลาอยู่แล้วนะครับผมนะ ซึ่งเพราะว่าในเกม Pokemon ภาคล่าสุดอย่าง Scarlet กับ Violet เนี่ยก็ได้มีการเล่นคอนเซปต์เนี้ยเนาะที่ดึง Pokemon จากอดีตจากอนาคตมาสู่ยุคปัจจุบันนะผมนะ วันนี้ก็จะพาไปดูว่าในอนิเมะ Pokemon เนี่ยก็มีการเดินทางข้ามเวลาเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับผมนะ ผมอะได้รวบรวมมาให้คนดูถึง สี่ห้า ตอนนะผมนะ ไปดูดีกว่าว่ามี ตอนไหนเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะผมนะ อ่า เผื่อคนอาจจะไม่รู้จักนะผมนะ อ่ะไปเริ่มเลยดีกว่า ตอนแรกนะผมนะ เป็นตอนใน Gen สามนะครับผมนะ คือตอนเนี้ยพวกซาชิซาชิเข้าเข้าไปในป่านะผม แล้วเกิดการพลัดหลงกันจ้างข้างกลางหมอกนะครับผมนะ ซาชิได้ไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมนะ เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะกำลังตามหาสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาลอยู่นะครับผมนะ เออ จนได้ไปเจอกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งผู้หญิงที่แบบสูงวัยแล้วล่ะโตเริ่มแก่แล้วล่ะ เนี่ยจนได้ไปเจอกับซากโบราณสถานที่อยู่ใต้ดินนะครับผมนะ ส่วนเครื่องส่วน สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดจักรวาลก็คือเครื่อง time machine นั่นเองครับผมนะ เป็นเครื่อง time machine ที่คนในสมัยก่อนเนี่ยสร้างขึ้นมาที่อยู่ร่วมกับยาจิรอนนะผมนะ เป็น Pokemon ตุ๊กตาดินเผาของ Gen สามนะครับผมนะ สามารถหมุนได้เหมือนเบเบดอะเออ ซึ่งเครื่อง time machine ก็รูปร่างตามภาพนี้นะผมนะ เออ ซึ่งยาจิรอนซึ่งยาจิรอนก็หมุนตรงกลางเนี้ยจะช่วยทำให้ เครื่อง time machine เนี่ยทำงานได้นะผมนะ เออ นั่นแหละ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ได้เปิดเผยตัวจริงนะผมนะ ว่าเป็น ตัวเด็กผู้หญิงคนนี้แหละที่มาจากอนาคตนะครับผมนะ โอ้โห แบบเนื้อเรื่องล้ำมากเห็นไหม Gen สามนี่ตั้งแต่แบบปีสองพันต้นๆนะ เออ ได้เจอกับตัวเองในอนาคตนะผมนะ แล้วตัวเองในอนาคตก็ใช้ เครื่อง time machine เนี่ยเดินทางกลับยุคเดิมไปนะผมนะ เป็นครั้งแรกที่เล่นคอนเซปต์เกี่ยวกับ time machine เลยนะผมนะ เออ ดีมาก ตอนที่สองก็ยังอยู่ใน Gen สามอยู่นะผมนะ แต่เป็นช่วง Battle Frontier นะครับผมนะ เป็นตอนเกี่ยวกับฮารุกะเลยนะผมนะ ชื่อตอนว่าฮารุกะเหนือกาลเวลานะผมนะ เรื่องราวตอนนี้ก็เกี่ยวกับ ผู้หญิงผู้ชายสองคนที่เขาเหมือนกับไม่ได้มีความรักกันนะผมนะ คือผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนกับท้องมีลูกแล้วแต่สามีเขาไม่รู้ก็เลยเดินทางไปเมืองอื่นก่อนนะผมนะ เออเนี่ยแหละ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะผมนะ ฮารุกะเขาเลยมาตามหาจี้ห้อยคอจนเจอโดยบังเอิญนะผมนะ แล้วจี้ห้อยคอนั้นน่ะ ก็ได้พาให้ฮารุกะ เตริกเมะแล้วก็เนียสด้วยนะเออไปยังอดีตนะผมนะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีพลังแบบนั้นได้ไงนะผมนะ ไม่ชัดเจนเรื่องนี้ ฮารุกะก็เลยร่วมมือกันกับเซริกาเมะกับเนียสนะครับผมนะในการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของผู้หญิงผู้ชายสองคนนี้นะผมนะให้เขาได้มาเจอกันนะครับผมนะ พอผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงกำลังท้องอยู่ก็เลยเลิกเดินทางแล้วก็มาอยู่กับผู้หญิงจนแก่เลยนะผมนะประวัติศาสตร์ก็เลยเปลี่ยนไปนะผมนะ เออตามภาพนี้เลยเห็นไหม นะซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่อีบุยของฮารุกะนะฟักจากไข่ด้วยนะครับผมนะเออเป็นตอนที่ดีมากเลยนะแนะนำให้ไปดูเลยนะผมนะ อ่าตอนต่อไปนะผมนะ เป็นตอนกระโดดมาในภาค เอ็กซ์ วาย เลยนะผมนะ ตอนนี้จะเกี่ยวกับพวกซาชิอ่ะเขาได้เข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับผมนะเพื่อจะหลบฝน เราก็ได้รู้ความจริงว่าโรงแรมเนี้ยเป็นของพวกคนไม่ดีที่ใช้ การพนันเนี่ยยึดโรงแรมมาจาก ผู้ดูแลคนก่อนนะครับผมนะ พอซาชิรู้เรื่องจากโรตอมเนี่ย ก็เข้าไปในลิฟต์แล้วโรตอมก็ช่วยให้ลิฟต์มันน่ะ ข้ามเวลาไปยังอดีตตอนผมดูแล้วแบบเฮ้ยทำได้ไงวะอะไรแบบนี้เนี่ยผมนะเออ ซาทาชิก็เลยช่วยกันเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นะผมช่วยให้ผู้จัดการคนนั้นน่ะชนะการ battle Pokemon กับคนพวกนั้นได้นะผมนะทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปโรงแรมถูกปกป้องไว้ได้นะผมนะ ตอนที่ก็เข้าไปลิฟต์เหมือนเดิมนะผมกลับมายุคปัจจุบันนะผมนะโอ้เป็นตอนที่แบบดีมากอีกตอนหนึ่งนะผมนะ ตัวไอ้ตามคนนั้นก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีด้วยนะเออไอ้โจรนั่นนะอืม อ่า และอีกตอนหนึ่ง จริงๆมันมีอีกสองตอนแต่ว่าสองตอนนี้มัน ก็มันง่ายๆไงก็คือเป็นตอนเกี่ยวกับเซเลบี้นะผมนะใน movie ที่เซเลบี้อ่ะพาพวกซาชิไปยังอดีตนะครับผมนะเออ ได้ไปเจอกับด็อกเตอร์ออคิดตอนยังเด็กอยู่นะผมนะอืม ส่วนในเรื่องเป็นไงก็ลองไปดูเอาเองนะครับผมนะผมนะ ตอนหนึ่งตอนที่ผมไม่ได้ขึ้นภาพนะผมนะเป็นตอนในซันมูนที่ซาชิได้หลงไปยังอดีตโดยพลังของเซบีอีกแล้วนะผมนะ จนได้ไปเจอกับด็อกเตอร์คุกคุยตอนเด็กนะครับผมนะเออ นั่นแหละ ได้ร่วมมือ ได้คุยกันแล้วกลับมานะผมนะและสุดท้าย ไม่ใช่ในในอนิเมะหรอกแต่ขอ เพิ่มขอเพิ่มเติมมาแล้วกันนะผมนะก็คือเครื่อง time machine นั่นเองนะผมนะของเกมภาค Scarlet กับ Violet นั่นเองนะผมนะ เครื่อง time machine เนี่ยทำงานด้วยคริสตัลเทอไรนะผมนะระบบใหม่ของ เคกับระบบใหม่ของเนี่ยแหละ Scarlet Violet เนี่ยแหละนะผมนะโดยสร้างโดยด็อกเตอร์ทูโร่ ด็อกเตอร์ซาด้าตามภาคนะครับผมนะกับหุ่นยนต์ของเขา เอ ไอ ของเขานะผมนะ สามารถส่ง Monster Ball ไปยังอดีตหรืออนาคตเพื่อจับ Pokemon จากยุคอื่นเนี่ยมาส่งในยุคปัจจุบันได้และแน่นอนว่าสามารถพาใครก็ได้ไปยุคไหนก็ได้เช่นกันนะผมนะโอ้โหโกงมากนะผมนะอืม นี่แหละคือเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาที่ผมรวบรวมมาได้นะผมนะ เออใครมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผม สวัสดีครับ